กินกะแม่
ยกขาขึ้น
กินเจ้า
นี่ ยกขาขึ้น โอ้เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ ระวังตกใส่เท้าลูกระวังตกใส่เท้ามายืนตรงๆยืนตรงๆก่อนยืนตรงๆก่อน
ตอนนี้ไง
ยืนนี่ไง ยืนตรงๆก่อนลูกเดี๋ยวตกใส่เท้า
โอ้เดี๋ยวไปกล่องเจียกนั่นน่ะ
ระวังลูกระวังระวังระวังมา อยู่ไกลๆก็ลูกเดี๋ยวนี้กล้องนอกเดี๋ยวเจ็บ ไปลงลง เอ๊ะยืนตรงนี้ เอ้า ยืน อึ๊บ อึ๊บ วางเท้าดีๆลูก ปล่อย กางแขน ยกขาขึ้น ยกตรงๆกันลูก
เอาไว้นี่ใส่เอาไปนั่งใดอ่ะ
นี่ดูประกอบดูประกอบดูประกอบ
เอาใส่
มาเลยยืนกันลูก ค่อยๆยกขา เอาไว้เอาไว้เอาไว้ จุ๊บ เอาเดี๋ยวมายืนแล้วลูก ประกอบยืนประกอบยืน
อ้าว ข้าวได้เลยอ้าว
ยืน เอาเลยยืนแล้วลูกไป โอ้ อึ๊บ ยืน
แล้วก็เห็นก็มือนะก็มีเดียว
มาได้ยืนแล้ว